ทุกคนตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่สภาทอล์กนะคะเขากำลังจะถ่ายรูปการพ็อกช็อตโอ้เธอฉันเจอแต่ละคนฉันเจอคุณลุงที่ไม่มีใครสามารถเจอเขาได้ในสภาด้วยค่ะสวัสดีค่ะลุง
ไม่รู้
ไม่รู้สักหน่อยเถอะค่ะ
อืม
ทำไมวันนี้มาไหวคะ
เอา ผมอะนะมันป่วยขาเจ็บ
ขาเจ็บ
วันนี้หายแล้ว
ไปอาบอบนวดกับหนูไหม
ไอ้อย่างนี้
แล้วดิ
ไอ้
ไปเถอะค่ะ ทุกคนเราเหมือนมากแต่ละคนดูค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยอันนี้ใครคะเขาว่าเป็นใครคะ
ชาเทียมครับ
โอ้ยตายละ นี่ เพิ่มงบ
สวัสดีครับ
ขอเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มด้วยนะคะท่านรัฐบาลเทียม
ได้เลยครับผม
นี่เดี๋ยวให้ดู
ตรงกลางเลยเนี่ยตรงนี้เลย
โทษนะคะ
มาป้ายมา
โทษค่ะนี่ทุกคนแต่ละคนอ่ะโอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ธนาเทียมพระก้าวสั้นครับ
โอ้ยตายโอ้แต่หน้าเหมือนมากโดนคุณอันนี้อะไรคะ
อันนี้รังสิมันเทียมครับสวัสดีครับ
แล้วนี่นะคะ
พี่เทียนครับ
โอ้ยตายแล้ว ปาคะ
ชู
ครับ
ที่เป็นมะเร็งอ่ะยังไงคะสุขภาพร่างกายอัปเดตหน่อยค่ะ
หายแล้ว
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
โอเค <laughs> อันนี้ก็คือไอ้นี่นะคะคนหน้าเหมือนเฉยๆฉันแซว